อืม การ การใช้ R code เนาะนะคะ ในการ เอ่อ ในการคำนวณไอ้ตัว ค่า prediction ต่าง ๆ ให้เรานะคะ ตั้งแต่ตัวนี้ ก็คือถ้าใช้ตัวนี้มันก็จะได้ไอ้ตัว log odds ออกมา log omega ออกมานะคะเนาะ แล้วเราก็แทนค่า อันนี้คือแทนค่าแบบเหมือนแทน แทนคำนวณเลยนะ นะคะ แล้วก็เราก็จะได้ ได้ log odds แล้วเห็นไหม ได้ log odds ก็จะได้ค่า odds แล้วก็จะได้ค่า pi pi hat ออกมานะคะ แบบนี้ อา ถัดไปค่ะ อันนี้ก็คือ นอกจากถ้าเรา อันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าให้พูดเลยก็คือเวลาหนูใช้ฟังก์ชัน predict นะลูกนะ ถ้าหนูเลือก type ของการ predict เป็น link นะ หนูก็จะได้ค่าไอ้ตัว log odds ออกมานะคะ ก็คือได้ตัว log odds ออกมานั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหนูใช้ฟังก์ชัน predict เหมือนกันนะคะ นะ แต่หนูเลือก type ออกมาเป็น response นะคะ สิ่งที่หนูได้ก็คือค่า pi hat นั่นเองนะคะ แบบนี้ และอันนี้ก็คือ อันนี้คืออาจารย์รัน if loop ธรรมดานะคะ เพื่อที่จะไป เอ่อ ไปจำแนกกลุ่มนะคะ โดยใช้ cut off ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ อา ถัดไปค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของการคำนวณ การตั้ง เอ่อ การทำนะคะ การสร้าง confusion matrix นะคะ แล้วก็คำนวณ matrix ต่าง ๆ นะคะ ออกมาได้เนาะ ซึ่งหนูจะเห็นว่าทางซ้ายมือของหนูอะ ก็คือเราจะสนใจ positive class ที่เป็นกลุ่ม ศูนย์ กลุ่ม ศูนย์ ในที่นี้หมายถึงกลุ่มที่เป็น bankruptcy นะคะ ใช่ไหม นะคะ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะคะ อ่า ก็คือเป็นกลุ่มของ ให้ positive class เป็น class หนึ่ง นะคะ ซึ่งมันก็คือตัวของ solvency เนาะ นะคะ เพราะดังนั้นเนี่ยหนูอยากได้ อ่า positive class เนี่ย เนื่องจากมันมี สอง กลุ่มมันสลับด้านกันได้นะคะ ที่เราทำมาตลอดคือเราทำฝั่งนี้ คือให้ positive class เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราสนใจ คือกลุ่มของ solvency นะคะ หนูเราก็จะได้ค่า confusion matrix แบบนี้นะคะเนาะ ได้ overall care accuracy คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ นอกจากนี้เราก็จะได้ค่า sensitivity เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส specificity เท่ากับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งหนูก็จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันมีไอ้ตัว performance metrics perform นั้น Matrix อื่น ๆ อีกมากมายเนาะที่เราสามารถเลือกใช้ได้ตามวัตถุประสงค์นะคะ เราจะเลือกใช้ไอ้ตัวต่าง ๆ เนี่ยตามวัตถุประสงค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Kappa นะคะ หรือมันจะมีเรื่องของ อ่า ไอ้ตัว Balance accuracy เห็นไหม มันจะมีเรื่องของตัวลักษณะของเรื่องของไอ้ตัว อ่า Precision อย่างเงี้ยนะคะ ก็มีอีกเนาะนะคะ มีอีกหลายตัวที่สามารถใช้ได้นะคะ แต่ในคลาสของเราเนี่ยอาจารย์ก็ เอ่อ ให้หนูเรียนรู้ สาม ตัวแรกที่เป็น basic ก่อน คือตัว accuracy ตัว sensitivity แล้วก็ตัว spec นะคะ แล้วหนูก็จะเห็นว่า ถ้าหนูเปลี่ยนความสนใจ ก็คือให้ไอ้ตัว positive class เนี่ยเป็น bankruptcy แทนนะคะ หนูจะเห็นว่า อ่า ในกรณีเนี้ยนะคะ overall accuracy เนี่ยยัง ยังเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ตัว Sens กับตัว Spec เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะคะ แน่นอนก็คือ ที พี เป็น ที เอ็น ที เอ็น เปลี่ยนเป็น ที พี เนาะ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำไอ้ตัว เอ่อ คำนวณค่า Matrix เหล่าเนี้ยนะคะ ก็ต้องไปดูว่าเราใช้ไอ้ตัว baseline หรือว่าตัวที่เราสนใจเป็นตัวกลุ่มไหนนั่นเอง อืม นะคะ example ของที่เปลี่ยน เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น เอ็กซ์ สอง บ้างนะคะ ลูกก็จะได้สมการออกมา เห็นไหมนะคะ หนูจะได้สมการออกมา หนูก็เขียนรูปสมการได้นะคะ หนูจะได้ตัวนี้ออกมาที่เป็นไอ้ตัว Residual deviance นะคะ เมื่อเราเปลี่ยน เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น เอ็กซ์ สอง นะคะ Residual deviance เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเนาะจาก สิบห้า เป็น สามสิบ ใช่ไหมคะ อ่า อาจารย์เข้าใจว่าอันเนี้ยอาจารย์ตั้งใจจะให้หนูลองทำเองนะคะ ในเรื่องของดูเรื่องของ เอ่อ โม เอ่อ Model performance ในกรณีที่เรื่องของ regression นะคะ ว่าเรา predict ถูกต้องแค่ไหนนะคะ โดยดูจากค่า deviance เนาะ แล้วพอเราจะไปเรื่องของการทำ Classification หนูจำเป็นต้องหาค่าอะไรลูก จากเรื่องของ log odds นะคะ ไปเป็นค่า odds แล้วไปเป็นค่า pi ใช่ไหมนะคะ แล้วหนูก็ไป define ไอ้ตัว cut off threshold หรือ cut off point ก็ได้นะคะ อ่า เพื่อที่จะไปทำ Classification เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยลูกก็ลองเองนะคะ อย่างค่าที่ให้มาเนี่ยก็คือเป็นค่าของไอ้ตัว log odds แล้วนะคะ แล้วหนูก็จะสามารถหา odds กับค่า pi ได้เนาะ try it yourself นะคะ แล้ว อ่า อาจารย์ก็เว้นไว้นะว่า cut off point ของเราก็คือยังใช้ sampling proportion ก็คือยังเป็น ศูนย์จุดห้า อยู่นะคะสำหรับ balance data ค่า pi นะคะ ดูซิว่า ดูซิว่าอันเนี้ยนะคะ overall accuracy นะคะ sensitivity แล้วก็ specificity จะเป็นเท่าไหร่ เมื่อเราใช้ เอ่อ x เป็น x สองแทนที่ x หนึ่ง อ่า แล้วหนูก็จะเดาได้ลูกว่าเรามี x สามตัวใช่ไหมอันสุดท้ายก็คือจะลองกับ x สามบ้างนะคะ หนูก็จะเขียนสมการได้นะคะ หนูจะเห็นว่าค่า Residual deviance เนี่ยนะคะจาก สิบห้า เพิ่มเป็น สามสิบ แล้วก็เพิ่มเป็น แปดสิบแปด อันนี้ก็จะพอเดาได้แล้วเนาะว่า x ตัวไหนเป็น x ที่ดีที่สุดคะ x หนึ่งใช่ไหมพอให้ค่า Residual deviance น้อยที่สุด และ x ไหนที่จะเป็นแย่ที่สุดคะ x สามค่ะ แสดงว่า x สามเนี่ยไม่สามารถใช้ในการทำนายค่า pi hat ได้เนาะ ซึ่งพอไม่สามารถทำนาย pi hat ได้ดีเนี่ย มันก็เป็นไปได้สูงอยู่แล้วว่าไปนำไปใช้ตัว Classification ต่อมันก็จะแย่ไปด้วยแบบนั้นนะคะนะอ่าเพราะฉะนั้นนั่นก็คือความหมายของมันอ่าก็ให้หนูลองทำเองในเรื่องของไอ้ตัว regression performance นะคะแล้วเช่นเดียวกันลูกลองทำเองนะคะในเรื่องของ Classification performance เนาะอันนี้รู้แล้วนะว่าทำไมเราถึงต้องหา pi hat ใช่ไหมลูกเออเพราะว่าเราต้องใช้ pi hat เนี่ยไปดีลกับเรื่องของ cut off นะคะแบบนั้นเนาะเพื่อที่จะพอเราตั้ง cut off ไว้ที่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยเราก็ไปดูที่ไอ้ pi hat ของเราซิว่าในแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่เราจะได้ classify เขาเรียกว่าการ classify a new subject into classes นะนะเนาะค่ะตอนนี้เรายังใช้ไอ้ตัว subject เดิมอยู่ เพราะเรายังไม่ได้ลองเอาค่า x ใหม่ตัวใหม่มาเราใช้ข้อมูลที่มีอยู่ดู เพราะฉะนั้น try it yourself ลูกนะคะ ข้างล่างก็จะเดาได้ลูกก็คืออาจารย์เว้นที่ไว้ให้หนูลองทำเองนะคะอ่าแล้วแล้วเราก็คาดหวังว่าไอ้ตัว x สามเนี่ยเราจะเห็น overall accuracy ที่น้อยเนาะ sensitivity ที่น้อย specificity ที่น้อยใช่หรือเปล่านะคะหนูลองทำดู เพราะว่าไอ้ performance จาก regression ก็ไม่ดีอยู่แล้วนะคะแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบกันอีกทีในเรื่องของ interpretation ค่ะ